คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้นะ You ตาม structure เลยนะ You can't คุณไม่สามารถใช่ไหม You can't จะตามด้วย verb infinitive verb ที่ทำให้ ทำให้พอใจ ทำให้พอใจคำว่า please ทำให้พอใจ You can't please ทุกคนคือคำว่าอะไรคะ แต่งเหมือนภาษาไทยเลยนะเนี่ย ทุกๆ คือคำว่าอะไร every จำได้ไหมทุกๆคน every อะไร You can't please everyone แล้วก็ใส่ full stop ได้ไหมฮะ ได้ไหมคะไหนใครได้แบบนี้บ้าง โอ้ยเก่งนะ ต้องมีคนได้นะมั่นใจเลย มาดูเฉลยกันค่ะ You can't please everyone สนใจหนังสือฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษฉบับลัดขั้นพื้นฐาน ถึงระดับกลางของครูพี่แอน แม่ปรางหาตะกร้ามาให้แล้วนะคะ ข้างล่างเลยค่ะ